ค่ะส่วนทางด้านผู้บังคับการตำรวจภูธรจังหวัดสระแก้วนะคะได้มีการจัดโครงการสร้างขวัญกำลังใจพ้นภัยด้วยธรรมะนะคะได้นิมนต์พระสวดให้กับผู้ที่พักพิงอพยพจากสถานการณ์ชายแดน ตามข้อห่วงใยของตำรวจภูธรภาค 2 ค่ะ ที่ศูนย์พักพิงชั่วคราวในพื้นที่จังหวัดสระแก้วนะคะมีผู้อพยพซึ่งส่วนใหญ่เป็นผู้สูงอายุเด็กแล้วก็ผู้พิการที่เดินทางมาจากโซนอำเภอโคกสูงและอำเภอตาพระยาโดยในวันนี้ค่ะมีพระอาจารย์นำชัยโชติระโตค่ะเจ้าอาวาสวัดแม่ย่าซอมอำเภอคลองหาดจังหวัดสระแก้วได้เมตตามาเทศโปรดนะคะพร้อมกับสวดบทนพพระเคราะห์เสริมดวงสร้างขวัญกำลังใจให้กับผู้พักพิงซึ่งเป็นกิจกรรมที่จัดขึ้นภายใต้โครงการสร้างขวัญกำลังใจพ้นภัยด้วยธรรมะโดยตำรวจภูธรจังหวัดสระแก้วดำเนินการตามการสนับสนุนจากตำรวจภูธรภาค 2 ที่แสดงความห่วงใยต่อประชาชนผู้ประสบภัยที่ต้องการให้ทุกคนนะคะมีจิตใจเข้มแข็งแล้วก็พร้อมที่จะเผชิญสถานการณ์ความตึงเครียดชายแดนไทยกัมพูชาในขณะนี้ค่ะ ทางด้านพลตรีถาวรดุลยวิทย์ผู้บังคับการตำรวจภูธรจังหวัดสระแก้วก็ได้เปิดเผยนะคะว่าปัจจุบันจังหวัดสระแก้วมีศูนย์พักพิงจัดเตรียมไว้หลายแห่งเพื่อรองรับผู้ที่อพยพจากพื้นที่เสี่ยงพร้อมกับวางมาตรการด้านความปลอดภัยอย่างเข้มงวดนะคะทั้งการจัดเจ้าหน้าที่สายตรวจการประสานงานร่วมกับหน่วยงานความมั่นคงและการดูแลทรัพย์สินของประชาชนในพื้นที่โดยเน้นย้ำให้ประชาชนนั้นติดตามข่าวสารจากช่องทางทางการเท่านั้นนะคะอย่างเช่นเพจ Facebook อย่างเป็นทางการของหน่วยงานรัฐไม่หลงเชื่อข้อมูลที่ไม่ถูกต้องในสื่อสังคมออนไลน์ค่ะซึ่งทางด้านผู้บังคับการตำรวจภูธรจังหวัดสระแก้วระบุค่ะว่าจากการพูดคุยกับผู้พักพิงนะคะพบว่าทุกคนนั้นได้รับการดูแลอย่างดีมีอาหารมีน้ำดื่มแล้วก็สิ่งอำนวยความสะดวกครบถ้วนนะคะโดยภาครัฐภาคเอกชนรวมถึงมีครัวพระราชทานนะคะต่างเข้ามาร่วมสนับสนุนอย่างเพียงพอนอกจากนี้ค่ะยังได้จัดเจ้าหน้าที่ตำรวจดูแลพื้นที่บ้านเรือนของประชาชนที่อพยพออกมาเพื่อสร้างความอุ่นใจและก็ความปลอดภัยนะคะทั้งนี้หากสถานการณ์ชายแดนไทยกัมพูชาคลี่คลายค่ะก็จะมีประกาศอย่างเป็นทางการให้ประชาชนนั้นสามารถกลับบ้านได้ตำรวจภูธรจังหวัดสระแก้วพร้อมอำนวยความสะดวกส่งประชาชนกลับภูมิลำเนาอย่างปลอดภัยค่ะ
เราก็มีการ ดูแลเรื่องความปลอดภัยนะฮะเราก็จะจัดเจ้าที่ตำรวจนะซึ่งเป็นระดับสารวัตรอยู่เป็นผู้ควบคุมศูนย์แล้วก็จะมีตำรวจ ชั้น รวมในการปฏิบัติงานไม่ว่าจะเป็น ชั้นประทวนแล้วก็สัญญาบัตรนะร่วมปฏิบัติแล้วก็จะมีรถสายตรวจในการวนตรวจเป็นวงรอบนะเพราะฉะนั้นเรื่องความปลอดภัยในชีวิตและสิ่งของพี่น้องประชาชนที่มาอยู่ในศูนย์พักพิงนั้นน่าจะไม่มีปัญหาอะไรจากนั้นก็ยังผู้บัญชาการตำรวจภาค 2ก็ยังได้เห็นความห่วงใยเนื่องจากประชาชนมารวมเยอะๆแล้วก็จิตใจไม่ดีก็ยังจัดโครงการนะฮะจัดโครงการสร้างขวัญกำลังใจพ้นภัยด้วยธรรมะก็จะนิมนต์พระนะมาทำพิธีแล้วก็อย่างที่เห็นอยู่นะฮะก็จะทำให้พี่น้องประชาชนได้ มีจิตใจที่สบายขึ้นแล้วก็จะได้มีกำลังใจในการที่จะ สู้กับภาวะ วิกฤตเช่นนี้ครับส่วนทางบ้านก็มีพวกที่ติดบ้านห่วงบ้านไม่อยากจะไปเราก็จัดตำรวจในพื้นที่ไปดูแลมีกำนันผู้ใหญ่บ้านแล้วก็อาสาช่วยดูแลเพราะนั้น ก็จะมีความปลอดภัยทั้งที่นี่และก็ที่บ้านครับ
บริเวณด่านตรวจคนเข้าเมืองขาเข้าประเทศด่านถาวรคลองลึกอำเภออรัญญประเทศจังหวัดสระแก้วนะคะในวันนี้ทางครอบครัวของนายยิ่งยงยอดบัวงามศิลปินนักร้องลูกทุ่งชื่อดังค่ะซึ่งมีครอบครัวอยู่ในพื้นที่อำเภออรัญญประเทศก็ได้นำสมาชิกในครอบครัวนะคะออกมาปรุงอาหารเลี้ยงเจ้าหน้าที่ค่ะทั้งทหารและหน่วยงานด้านความมั่นคงที่ปฏิบัติหน้าที่ตามแนวชายแดนสำหรับเมนูในวันนี้นะคะก็เป็นก๋วยเตี๋ยวพร้อมกับน้ำดื่มค่ะแล้วก็แจกจ่ายให้กับเจ้าหน้าที่และประชาชนโดยนายยิ่งยงค่ะก็เปิดเผยทางโทรศัพท์กับผู้สื่อข่าวนะคะว่าการนำอาหารออกมาให้บริการในครั้งนี้นะคะก็เป็นความตั้งใจที่จะสนับสนุนและเป็นกำลังใจให้กับเจ้าหน้าที่ทุกนายที่เสียสละดูแลความสงบเรียบร้อยและปกป้องอธิปไตยของชาติพร้อมกับกล่าวว่าการเลือกทำอาหารเลี้ยงเนื่องจากเข้าใจถึงความเหน็ดเหนื่อยของเจ้าหน้าที่ที่ปฏิบัติงานอย่างต่อเนื่องค่ะซึ่งอยากมีส่วนช่วยบรรเทาความลำบากแล้วก็เติมพลังใจให้กับทุกคนโดยจะสับเปลี่ยนเมนูและก็สถานที่ในการจัดเลี้ยงให้กับเหล่าทหารและประชาชนได้รับประทานกันอย่างทั่วถึงนอกจากนี้นะคะนายยิ่งยงยังเตรียมจัดคอนเสิร์ตการกุศลเพื่อเปิดรับบริจาคสิ่งของเพื่อนำมาช่วยเหลือเจ้าหน้าที่และประชาชนที่ได้รับผลกระทบจากสถานการณ์ชายแดนพร้อมกับฝากกำลังใจค่ะว่าในฐานะศิลปินลูกทุ่งและก็คนไทยคนหนึ่งนะคะก็ขอให้เจ้าหน้าที่ทุกนายนั้นปลอดภัยจากเหตุความไม่สงบแล้วก็ยืนยันว่าจะสนับสนุนและยืนเคียงข้างผู้ปฏิบัติหน้าที่เพื่อประเทศชาติต่อไปค่ะ
ท่านสละชีวิตเพื่อชาติจริงๆก็ขอให้เป็นกำลังใจให้ทหารทุกท่านนะครับโดยเฉพาะแม่ทัพภาคที่2ที่ท่านใส่ใจในเรื่องของอธิปไตยใส่ใจในเรื่องของแผ่นดินไทย ทุกกระเบียดนิ้วของแผ่นดินไทยท่านบอกไม่ยอมไม่เสียแม้แต่นิ้วเดียว อันนี้คือสิ่งที่พวกเราภาคภูมิใจในคำว่าทหารเพราะฉะนั้น วันนี้พี่ยิ่งยงขอเป็นกำลังใจให้ทหารทุกท่านขอให้ท่านปลอดภัยและก็มีความสุขในการกินอาหารจากพี่เลี้ยงด้วยนะครับแล้วก็อยากให้ทุกคนปลอดภัยนะครับ
ค่ะ ค่ะ
และในพื้นที่อำเภออรัญญประเทศจังหวัดสระแก้วค่ะบรรยากาศก็เต็มไปด้วยความร่วมแรงร่วมใจของพี่น้องประชาชนในพื้นที่ค่ะเมื่อนายอัครวัฒน์นนเนติโยธินนะคะพร้อมกับพี่น้องชาวอรัญญประเทศแล้วก็หน่วยงานท้องถิ่นได้รวมพลังการจัดทำอาหารปรุงสำเร็จเพื่อส่งมอบให้กับกำลังพลที่ปฏิบัติหน้าที่ดูแลความมั่นคงแนวชายแดนในวันนี้ค่ะทางทีมงานได้เตรียมเมนูหลากหลายเลยนะคะทั้งไก่ผัดเผ็ดกระเพราหมูไข่เจียวแล้วก็ไข่ทอดค่ะซึ่งได้คัดสรรจากวัตถุดิบที่มีคุณภาพนะคะให้สารอาหารครบ5หมู่โดยเฉพาะโปรตีนที่เป็นส่วนสำคัญในการเสริมพลังงานแก่กำลังพลอาหารทุกชุดบรรจุอยู่ในกล่องพลาสติกอย่างดีค่ะแยกข้าวแล้วก็กับข้าวเพื่อให้คงรสชาติและคุณภาพให้ครบถ้วนทางด้านนายอัครวัฒน์ได้เปิดเผยนะคะว่าแม้ในวันนี้จะเป็นวันที่2ของการทำอาหารเพื่อส่งกำลังใจให้ทหารแต่ทุกคนตั้งใจทำด้วยใจค่ะพร้อมกับยืนยันว่าจะทำภารกิจนี้ต่อไปจนสุดกำลังเพราะเมื่อทหารที่เสียสละเพื่อประชาชนประชาชนที่อยู่แนวหลังก็ต้องทำเพื่อทหารเช่นเดียวกันแล้วก็สิ่งที่ทำให้เกิดกำลังใจมากที่สุดคือเสียงสั้นๆนะคะแต่ว่าเต็มไปด้วยความหมายจากทหารแนวหน้าเพียงกล่าวคำว่าขอบคุณครับและนอกจากนี้ค่ะขณะบันทึกภาพบรรยากาศนะคะก็ยังมีนางสาวอัญชลีเจือจิตราพันธ์ชาวอรัญญประเทศนะคะก็ได้นำสิ่งของที่จำเป็นค่ะอย่างเช่นมีพลาสเตอร์ยานะคะแป้งโรยเท้ายากันยุงและก็ถุงเท้าที่ได้รับการสนับสนุนจากประชาชนในพื้นที่มาสมทบค่ะเพื่อส่งต่อให้กำลังพลตามแนวชายแดนซึ่งปฏิบัติหน้าที่ท่ามกลางสภาพอากาศที่มีฝนตกหนักในช่วงที่ผ่านมานะคะก็ถือเป็นอีกหนึ่งพลังใจที่ประชาชนในพื้นที่ที่มอบให้นะคะเพื่อสนับสนุนการปกป้องอธิปไตยของชาติอย่างแท้จริงค่ะ
เพื่อคุณภาพเน้นนี่คือเน้นคุณภาพจริงๆ เน้นคุณภาพมากเพื่อให้ประโยชน์กับ ทหารหน้าแนว ก็คือพวกหมูไก่ไข่อะไรเงี้ยเราเต็มที่เลยครับเราไม่หวงเครื่องที่จะทำครับไม่หวงเราจะทำไงให้กับทหารอิ่มแล้วก็มีพละกำลังในการ ปฏิบัติหน้าที่ตามแนวชายแดนเพื่อพี่น้อง ชาวไทยทุกท่านครับมีความรู้สึกประทับใจแป๊บในหัวใจเลยครับว่า ทานอิ่มอร่อยครับทานอิ่มอร่อยเนี่ยคือทำให้ผมมีความรู้สึกว่ามีกำลังใจที่อยากจะทำต่อครับ
อ๋อมียากันยุงแล้วก็แป้งโยคีแล้วก็มียาพวกพาราอะไรพวกเนี้ยค่ะ อ๋อรวบรวมเงินกับเพื่อนค่ะ มีความรู้สึกอยากช่วยทหารค่ะก็เขาเป็นกำลังของชาติค่ะ เขาอยู่แนวหน้าเราทำอะไรไม่ได้เราพอที่จะช่วยอะไรได้ก็จะช่วยค่ะอ๋ออยากให้เขา อยากให้กำลังใจเขาอะค่ะให้เขาสู้ๆค่ะ เขาทำเพื่อชาติค่ะ
ส่วนที่บริเวณจุดตรวจหนังสือเดินทางขาออกจุดผ่านแดนถาวรบ้านคลองลึกอำเภออรัญญประเทศจังหวัดสระแก้วนะคะในวันนี้ก็ตั้งแต่ในช่วงเช้ามีแรงงานชาวกัมพูชาจำนวนเกือบ 1,000 คนค่ะเดินทางมาจากหลายจังหวัดทั่วประเทศไทยเพื่อรอข้ามแดนกลับประเทศท่ามกลางสภาพอากาศที่ร้อนอบอ้าวจนกระทั่งในเวลาประมาณ 13 นาฬิกานะคะหลังจากทางเจ้าหน้าที่ทั้งสองประเทศนั้นได้ประสานงานร่วมกันจึงได้มีการเปิดประตูเล็กให้ประชาชนทยอยเดินทางกลับค่ะโดยพันเอกเมธีคำเต็มผู้บังคับการชุดควบคุมกรมทหารพรานที่ 12 กองกำลังบูรพาก็ได้เปิดเผยนะคะว่านอกจากประชาชนชาวกัมพูชาที่เดินทางกลับประเทศแล้ววันนี้ก็ยังมีคนไทยนะคะประมาณ 500-600 คนได้เดินทางกลับเข้ามาในประเทศไทยเช่นเดียวกันค่ะจากการสอบถามเจ้าหน้าที่ตรวจคนเข้าเมืองนะพบว่าคนไทยชุดแรกที่เดินทางกลับเข้าประเทศราว 300 คนซึ่งส่วนใหญ่ถือหนังสือเดินทางเป็นพาสปอร์ตแล้วก็วีซ่าที่ใกล้หมดอายุเจ้าหน้าที่ให้ข้อมูลด้วยนะคะว่า80%ของคนไทยที่กลับเข้ามาปฏิบัติหน้าที่เป็นแอดมินค่ะโดยให้สาเหตุหลากหลายเลยนะคะที่เดินทางกลับล่าช้าอย่างเช่นมีการรอหนังสือเดินทางที่ส่งไปต่อวีซ่าความล่าช้าในการดำเนินการจากทางกัมพูชาการรอเงินเดือนหรือว่าบางส่วนเดินทางไปทำงานอย่างไม่ถูกต้องตามกฎหมายค่ะทั้งนี้ฝั่งกัมพูชาบังคับใช้กฎหมายเรียกค่าปรับผู้พำนักเกินกำหนดวันละ500 บาทนะคะโดยไม่มีข้อยกเว้นขณะที่ฝั่งไทยนั้นมีการผ่อนผันมีการอนุโลมนะคะไม่เรียกเก็บค่าปรับสำหรับแรงงานกัมพูชาที่เดินทางกลับในเวลาเดียวกันค่ะทางเจ้าหน้าที่ก็ได้นำแรงงานชาวกัมพูชาที่ลักลอบทำงาน และเข้ามาในราชอาณาจักรผิดกฎหมายชุดแรกได้ 71 คน ชุดที่2นะคะจำนวน 61 คน จากการปราบปรามตามมาตรการอย่างเข้มข้น มาส่งที่หน้าด่านนะคะเพื่อที่จะเนรเทศกลับประเทศ แล้วก็อีกชุดนะคะในช่วงเย็นค่ะราว 100 คน มาส่งเพิ่มเติม ซึ่งก็เป็นล็อตที่ไม่มีเอกสารในการเดินทางเช่นเดียวกันค่ะ